โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับเมียมึงอะ
โอ๊ยโอ๊ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำกูเหมือนพวกจริงๆมึงเลยใช่ไหม เนี่ย
มา
เนี่ยเดี๋ยว มึงทำอะไรเนี่ย มึงเล่น
มึงด่ากูได้ไงฮะ
ก็
กูเนี่ยเป็นเมียบังเกิดเกล้ามึงด่ากูอย่างนี้ได้ยังไง
มึงก็อย่าทำตัวเป็นแม่กูนะสิ ให้แค่ดูดนมทีสองทีฮะเป็นแม่กูเลยเหรอ
ไม่รู้นะ
เฮ้ย
ใครดูดนมกูกูนับเป็นลูกหมดเนี่ย
เอ้ามึงพูดอย่างนั้นจริงอะ
เออ
เอ้าพี่ปากับลูกมึงที่อย่างนั้นอะ
อ่า
มึงอย่าพูดไปคนที่นี่เขาไม่รู้ว่ากูเป็นสะใภ้อัมพวา
จริงเหรอแหม กูบอกแล้วใช่ไหมกูบอกแล้วใช่ไหม
ทำไม
ว่าอย่าเล่นดีมากอะทำไม เป็นนางเอกดีๆไม่ชอบ อีเวนตาไหลนี้ชอบแต่งตัวแบบนี้ กูดูไปดูมาคืนนี้นี่แม่มี่แต่งตัวสวยกับมึงอีก
เออจะบอกว่า
อะไร
ขอบคุณแสงแรกจากเวทีบ้านเพชรวิเชียรนะคะ
แสงแรกอะ
เออ
ที่ไม่เล่นไปเล่นมามันแสงสุดท้ายมึงกับกู อีนู่ พอเข้าใจหนูแล้ว
เข้าใจหรือยัง
พอเข้าใจหนูแล้วทำไมหนู
เขาดีแหละ
ทำไมหนูถึงม่วนมัดไม่มีเวลาเปลี่ยนไม่มีเวลาซักสบายเลยกูก็ไม่มีเวลาซักชุดนี้เลยเหมือนกัน
ส้มดำนะ
สูทกูเนี่ยมีเป็นสิบตัวไม่ได้ใส่เลยกูใส่แต่ชุดข้าราชการเนี่ย
กูแตกกูยังไม่บ่นเลย
นี่แหละ
โอ้โหเจอแล้วแล้วก็เจอตัวตนที่แท้จริงของมึง ไปรับรางวัลก่อน
เอาตังก่อนตังก่อน
นี่แหละนี่แหละดีแล้ว
หืมทำไม
ขอบคุณค่ะ
ดำดงจะได้พักสักทีเถอะ มันเพิ่ง
ใครจ๊ะ ฮะ
น้องน้องนุ้น
น้องนู้นเอาเรียกน้องนู้นทำไมตามองฉันนะ
คุณหลวง
แกนี่อ๋อนี้ขอบคุณมากครับ
คุณจ้า
แม่ดูฉันไม่เจอแม่สามวัน
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง
แม่เปลี่ยนตัว
ดีครับ
สวยขึ้นไหมล่ะ
แปลงร่างไปจนฉันงงเลย
โอ้โหขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจ้าอืม นี่ลูกบ้าน
ไปมาไปมาแม่มีไฟมายังไงวะ
ขอบคุณแม่ประคองด้วยนะคะ
โอ้สวัสดีครับ
แล้วรางวัลฉันไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มึงยืนข้างกูที่พอยอัพด้วยกัน
กราบขอบคุณเจ้าของน้ำใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ๆจากชาวเพชรบุรีอบอุ่นใจทุกครั้งครับที่ได้มาเยือนเมืองเพชร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้าโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ รับรางวัลเข้ามา ใคร ให้ให้น้องนุ่นให้น้องนุ่น
ขอบคุณจ้า
เมืองคนต้นเรื่องเมืองหมูเด้งครับ
ขอบคุณมากครับแม่
เมืองปู่เย็นครับ
น้องอ้อยน้องอ้อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แต่ขอบคุณค่ะ
ใครอะ
ฉันสองคนยืนอยู่แม่ไม่เห็นเหรอ
เอ้ย
เออมา
รับรับรับ
ขอบคุณจ้า
รับให้เรียบร้อย
มึงก็ยืนตัวเบลอไม่พูด
เอ้ย พี่ ถามอะไรหน่อยได้ไหม ไอ้หมาเนี่ยเขาเก็บค่าเก้าอี้เท่าไหร่อ่ะ
เออ
หนังดีกว่าคนดูอีก แม่งหนังหนาเชีย
ผัวจ๋า
นิดนิดเดียว
อะไร
แม่คนเมื่อกี้เขาให้รางวัลมึงกับกูเขาตาไม่ดีมองพิซซี่ป่าวะ
แม่เมียไงต้องได้เยอะกว่าผัวแต่ที่แน่ๆคืนเนี้ย
ทำไม
บ่อนไม่เหงา
ครับ
มีตังมีตังเข้าบ่อนแล้ว
จริงอ่ะ เออมึงไปเข้าบ้านเดี๋ยวกูเที่ยวกะลี่ของกูเอง
โอ๊ย
เฮ้ย
อีหนูแต่งตัวซะสวยเลยลูกวันนี้ฮะ
โอ้โห สวยติดแม่จ้า
โอ๊ ยพูดดีเอาไปลูกเอาไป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 
โอ้แม่
โอ้ย มึงแต่งตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวกูแบ่งครึ่งก่อน
ไม่ต้องฉีกแล้ว แม่มึงนี่ขี้เหนียวขี้งก
แม่
ว่ายังไงจ๊ะ
แม่กับพ่อนี่ทะเลาะกันทุกวันเลย
โอ้ย
ชาวบ้านนะเขาตกอกตกใจหมดแล้ว
เป็นปกติลูกถ้าเกิดวันไหนหนูเห็นพ่อกับแม่ไม่ทะเลาะกันเนี่ยแสดงวันนั้นผิดปกติแล้ว
เออใช่เพราะ
เขาบอกจ้า
เขาบอกว่าอะไรพูด
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันเนี่ยดูสิแม่ไม่กับตานึกทะเลาะกันทุกวันไม่เห็นเลิกกันเลย
<laughs>
ด่ากันทุกวันไม่เห็นหรอ
เอออันนี้เรื่องจริงด้วย
เออรักกัน
พ่อแม่ คือว่าวันนี้ที่สวยมาเนี่ยขอเรื่องแรกเลยเรื่องเนี้ยมันคับข้องใจมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เรื่อง
ทำไมเนี่ยแกมีลูกสองคนแกตั้งชื่ออีกคนว่าสร้อยอีกคนว่าสวยทำไมแกตั้งชื่อให้เขาว่าสวยเนี่ย
อ๋อเรื่องมันยาวอะลูกแต่ถ้าเกิดว่าย้อนเดี๋ยวพอเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ยโคตรเง่ากูยังไม่เกิดเลยชิบหาย
กูโยกลูกเล่น
เอาแค่สิบกว่าปีพอ
สิบกว่าปีก่อนที่แม่มึงจะทำทรงผมทรงมาม้าเนี่ย
เออ
ตอนนั้นแม่มึงยังสวยอยู่ ก็ได้กันไม่ไม่นะแล้วพอนี้ก็เป็นพี่สาวมึงแล้วก็ ท้องมึงแม่มึงนะแพ้ท้องไม่กินอะไรเลยเด็กแต่ข้าวสวยอย่างเดียว